รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
กลุ่มเพื่อนประธานชาติรักและห่วงใยบ้านที่เกิดเพลิงไหม้ นำเงินช่วยเหลือเพื่อบรรเทาความเดือดร้อน วันที่ หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เมื่อเวลา สิบสี่จุดศูนย์ น.ผู้สื่อข่าวรายงานจากบ้านเลขที่ แปดสิบหกทับหนึ่ง หมู่สอง ตำบลบางบัวทอง อำเภอบางบัวทอง จังหวัดนนทบุรี ดร.สิทธิศักดิ์ เจียวพงศ์พิพัฒน์ ประธานคณะกรรมการตรวจสอบและติดตามการบริหารงานสถานีตำรวจภูธรปากเกร็ด
กลุ่มเพื่อนประธานชาตินะ ก็ได้รับ
ประธานกลุ่มเพื่อนประธานชาติ
ประสาน คณะกต
นำคณะผู้ตรวจสอบและติดตามบริหารงานสถานีตำรวจภูธรปากเกร็ดและกลุ่มเพื่อนประธานชาติ
ปากเกร็ด ก็มี ได้
มอบเงินจำนวน
ก็ ด้วยจิตที่คณะทุกคน
เก้าหมื่นห้าพัน บาท ให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบ
ต้องการเก้าหมื่นห้าพัน
เพลิงไหม้บ้านเมื่อวันที่ สามกุมภาพันธ์
เพื่อ
สองพันห้าร้อยหกสิบหก
เยียวยา
ที่ผ่านมา
ก็เชื่อว่าท่านนายก
พร้อมด้วย
กาญจนาเดี๋ยวก็ท่านก็ต้องดูแล
นางกาญจนาเจริญนันทสิทธิ์
ในส่วนของ
นายกเทศมนตรีเมืองบางบัวทอง
เทศบาลอยู่แล้ว นายกทั้งดูแลดีทั้งสวยด้วย
นายสามารถเจริญนันทสิทธิ์ รองนายกเทศมนตรีเมืองบางบัวทอง
ก็ ในนามของคณะแล้วก็ร่วมกับ
นางสุภมาศขุนทองผู้อำนวยการกองสวัสดิการสังคม
เทศบาลบางบัวทองแล้วก็ เป็นสิ่งเล็กน้อย์
คุณนิทัศน วงบุญนาค
บูรณาการพัฒนา
ดร. อภินันท์เหลืองพิพัฒน์สอน
ในส่วนที่ ขาดจากทาง
คุณอรัญญาเผือกพิพัฒน์
มอบให้นะฮะ
คุณโอเล่พร้อมกลุ่มเพื่อนประธานชาติ
ก็อาจจะต้อง เติมบ้าง อันนี้เราแค่
เดินทางมอบเงินในเบื้องต้น
เยียวยา ครับครับขอบคุณมากครับ
ต่อมาผู้สื่อข่าวได้สอบถามดร.
วันนี้ผมดรสิทธิศักดิ์เจียวพงศ์พิพัฒน์นะฮะ
สิทธิศักดิ์เจียวพงศ์พิพัฒน์ ท่านได้กล่าวเพิ่มเติมกับผู้สื่อข่าวว่า
ประธานคณะกรรมการตรวจสอบและติดตามการบริหารงานตำรวจสถานีตำรวจ
เนื่องด้วยในวันที่สามกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ภูธรปากเกร็ด
เมื่อเวลายี่สิบสี่จุดศูนย์น
และประธานกลุ่มเพื่อนประธานชาตินะฮะได้รับประสานจากคุณศิวโรจน์ซึ่งเป็นสะพานบุญ
ได้มีเหตุเพลิงไหม้บ้าน บ้านเลขที่แปดสิบหกทับหนึ่งหมู่สองตำบลบางบัวทองอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี
เรื่องเกี่ยวกับ เหตุเพลิงไหม้ที่ ในอำเภอบางบัวทองเทศบาลบางบัวทองนะฮะ
ทำให้บ้านได้รับความเสียหายจากเพลิงไหม้ในครั้งนี้
วันนี้ก็ เราก็นำเงินที่ได้รับจากการ
และมีการประเมินจากฝ่ายช่าง มีค่าเสียหายประมาณหลายแสนบาท
ร่วมกัน มาเพื่อเยียวยา เป็นบางส่วนจำนวนเก้าหมื่นห้าพันบาท
กับผมดร. ประธานชาติ ได้รับการประสานงานจากญาติผู้ประสบภัย
มอบให้กับ บ้านผู้ประสบ
เรื่องขอความช่วยเหลือเยียวยาเพื่อบรรเทาความเดือดร้อน
เพลิงไหม้นะฮะ โดยวันนี้ก็มาพร้อมกับ ทีมงานของเทศบาล
ของครอบครัวผู้ประสบภัยในเบื้องต้น
บางบัวทองโดยการนำของท่านนายกกาญจนานะฮะ
กับผมจึง มีน้ำใจ
ก็ทางท่านนายกก็
ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ในยามตกยาก
มีใจที่
จึงคิดว่าจะรวบรวมเงินสนับสนุนเยียวยาให้กับผู้ประสบภัย
รวดเร็วดูแลลูกบ้านได้ดีมากจากคำ บอกเล่าของผู้
ในวันนี้
ประสบเหตุนะฮะว่า
รวบรวมเงินได้ทั้งหมด
รถดับเพลิงมาได้เร็วมากก็ถือว่า
เก้าหมื่นห้าพันบาท จึงนำมามอบให้กับ
เป็นการ ดูแล
นาง
ชาวบ้านในเขต
รุจิราโลสกุลเจ้าของบ้านพร้อมบุตรชาย
บางบัวทองที่ท่านนายกกาญจนาเป็น คนดูแลก็ดีใจนะวันนี้ก็
ได้รับเงินเยียวยาเป็นที่เรียบร้อย
ได้มาเยี่ยมชมบริเวณที่เกิดเหตุเพลิงไหม้ก็
นอกจากนี้ยังมีหน่วยงานจากทางเทศบาล
ก็เกิดความเสียหายชั้นบนของดาดฟ้านะ
เมืองบางบัวทองนำโดยคุณกาญจนาเจริญนันทสิทธิ์
ตึกนี้มีทั้งหมดสามชั้นมีชั้นหนึ่งชั้นสองและดาดฟ้า
นายกเทศมนตรีเมืองบางบัวทอง
จุดบริเวณที่เกิดเหตุคือดาดฟ้าที่ยืนอยู่นี่นะ
ยังได้รับ ได้นำเจ้าหน้าที่เข้ามาเยียวยาและพูดคุยเจ้าของบ้าน
ก็การเยียวยาเบื้องต้นนะฮะ จากนี้ไป ก็ขอให้ท่านนายกกาญจนา
ในเบื้องต้นทางเทศบาลได้นำถุงยังชีพมามอบให้
เล่า คุยอะไรนิดนึงนะจากเหตุการณ์ครั้งนี้ครับ
ก่อน
ค่ะเมื่อค่ำของ
และจะหาทางช่วยเหลือผู้ประสบภัยอีกครั้งหนึ่ง
วันที่สามนะคะสามกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเวลาประมาณสิบแปดจุดห้าศูนย์
ด้านนางรุจิราโลสกุล
นนะคะ
เจ้าของบ้านกล่าวเสริมว่า
นายกได้รับแจ้งจากทางงานป้องกันว่ามีเหตุไฟไหม้ที่
ก่อนอื่นต้องขอขอบพระคุณ ท่านดอกเตอร์สิทธิศักดิ์เจียวพงศ์พิพัฒน์
ถนนเทศบาลห้าซึ่งเป็นอยู่ในเขต
กลุ่มเพื่อนประธานชาติที่ได้นำเงินจำนวนเก้าหมื่นห้าพันบาทมามอบให้
ความรับผิดชอบของเทศบาลเมืองบางบัวทองนะคะ เจ้าหน้าที่งานป้องกันนำทีมโดยน้องๆเจ้าหน้าที่
เพื่อเป็นการเยียวยาในเบื้องต้น ทางครอบครัวจะนำเงินไปใช้ให้เกิดประโยชน์มากที่สุด
ก็ได้รุดมาที่เกิดเหตุโดยที่ต้นเพลิงจะอยู่ตรงด้านใน
และขอขอบพระคุณนางกาญจนาเจริญนันทสิทธิ์
แต่ว่ารถงานป้องกันเราจะจอดอยู่ด้านนอกโดยมีเพื่อนบ้าน
นายกเทศมนตรีเมืองบางบัวทอง
เป็นผู้แจ้ง
ที่ได้นำถุงยังชีพมามอบให้และยังมาเยี่ยมเยียน
ซึ่งในเวลานั้นเจ้าของบ้านยังไม่ทราบเจ้าของบ้านทราบมาว่าอยู่ด้านล่างนะคะ
สุดท้ายนี้ดิฉันไม่มีอะไรจะตอบแทน
ก็เกิดมีเปลวไฟขึ้นที่ดาดฟ้าชั้นบน
ขอให้ทุกท่านที่มามอบเงิน และมอบถุงยังชีพ
ซึ่งเจ้าของบ้านบอกว่าเป็นห้องพระ
จงเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพและปลอดภัยทุกคน
แล้วก็ภายหลังก็จะมีเศษ
สหรัฐเจ้าตารายงาน
แก้วหรือกระจก ระเบิดออกมา ทางเพื่อนบ้านก็เป็นผู้แจ้งกับงานดับเพลิงนะคะ ทางดับเพลิงก็รีบรุดมาที่เกิดเหตุ แล้วก็ลากสายจากด้านนอก เพราะเนื่องจากว่าบ้านนี้ในซอยนี้รถเข้ามาไม่ได้ เราก็เอาลำเลียงน้ำจากทางปากทางนะคะ เข้ามาตรงนี้ ก็ระงับเหตุไปได้ภายในเวลาไม่ถึงครึ่งชั่วโมง ก็ความเสียหายก็อย่างที่ทุกท่านได้เห็นนะคะ จากทางด้านหลัง วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ กลุ่มเพื่อนของประธานชาตินะคะ
ครับ ฮะ
แล้วก็พี่ๆทุกๆคนที่มาดูแล สมาชิกในเขตของเทศบาลเมืองบางบัวทอง ได้มาให้การช่วยเหลือ แล้วก็มอบเงินมาปัจจัยจำนวนหนึ่ง ในการที่จะ สร้าง ที่เกิดเหตุตรงนี้ให้ออกมาเป็นดังเดิมนะคะ ส่วนหนึ่งก็คงต้องอาศัยปัจจัยจากทางเจ้าของบ้านด้วยนะคะ ก็ฝากเตือนภัยกันนะคะ ช่วงนี้อากาศแห้งแล้งนะคะ ช่วงนี้ก็ทุกบ้านก็ให้ระวังไม่ว่าจะจุดธูปหรือว่าทำกิจการใดๆนะคะ ก็อย่าประมาท ก็พลาดพลั้งก็จะทำให้เสียทรัพย์อย่างที่เห็นนี้นะคะ ก็ฝากให้ทุกๆท่านได้ระวังบ้านของตัวท่านเองด้วยนะคะ ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ